โอเคแล้วครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นในเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะครับเอ้ย เอ้ยมันต้องดีดดีดโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าก่อนคลิป EP ที่แล้วมาเนี่ยคือแบบว่า เราก็จุกนะ ก็แบบเราเล่นไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เราไม่เน้นเก่งกันอยู่แล้วครับท่านผู้ชมก็คือเราจะเล่นเน้นแบบปัญญาอ่อนนะครับ <laughs> อยากจะบอกว่าปัญญา คือแบบนี้ปัญญาอ่อนนะครับ ช่องเราไม่มีแบบว่าจริงจังอะไรกันเลยนะครับผมเราแบบมีความปัญญาอ่อนอย่างเดียวนะฮะเป็นแบบว่าจุดขายในตัวเราเลยนะครับผมก็ถ้าคลิปไหนที่แบบมันปัญญาอ่อนก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ ก็เป็นคลิปที่ผ่านมาแบบว่าพัฒนาตัวเองแบบหลายหลายๆอันแบบว่าหลายๆหลายๆคลิปที่ตัวเองได้แบบว่าทดสอบนะฮะคือแบบได้ตัวเองแบบมีกล้าพูดกล้าอะไรนะครับผมก็คือแบบ ยังไงอะก็คือกล้าพูดกล้าเล่นกล้าแบบเล่นมุกใส่กับท่านผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยโอเคแล้วครับผมโอเคเราก็ กดเล่นไปก่อนเลยเดี๋ยวรอช่วงเจอพบปะกับผู้คนนะครับผม โอเคแล้วครับก็มากันแล้วนะครับผมพบปะกันก็คือเคนเดสันแม็กโทมัสเดอะไวท์เป็นฟิลโอเค เมื่อฆาตกรพร้อมที่จะฆ่าเราเราก็พร้อมที่จะหนีแบบสุดขีดนะครับผม ตาที่แล้วคือแบบที่ผมเล่นมาผมเจอเทพีแห่งโรคระบาดนะคือแบบไล่กัดคนนั้นคนเดียวเลยอ่ะคือแบบไม่ปล่อยเลยนะครับผมคือไล่กัดก็เหมือนกับตอนเราแรกๆนะครับ <laughs> ไม่อยากจะโม้นะครับผมก็เหมือนกับเราตอนแรกๆนะครับก็คือเฝ้า มันต้องเฝ้าอ่ะ เป็นอะไรที่แบบว่ายังไงแบบมันต้องเฝ้าอ่ะจริงจริงๆเลยอ่ะโอ้โห คือแบบว่ายังไงอ่ะโอเคเกมก็มากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปโม้ในเกมต่อนะครับผมโอเค โอเคล่ะครับที่พำนักของแม่ ป่าเดฟฟอเรสนะฮะ แบบนี้ค่อนข้างทึบๆหน่อยนิดนึง ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่า เฮ้ย มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ฮะไอ้ไมเคิลมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมทุกคนเมื่อกี้ ทุกคนต้องได้ยินเสียงนะ เอาจริง คือแบบว่าเจอไมเคิลอะไรอย่างเงี้ย มันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย อะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่เฟนเร็วมาก ลูกโป่ง โอเค ลูกโป่ง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ต่อหน้าต่อตาโอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยจริง ได้ไป300 point เฮ้ย เฮ้ย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เฮ้ยเพื่อน โอเคโอเค เฮ้ยมันไปทางนู้นแล้วอ่ะเฮ้ยมันวิ่งไล่เพื่อนมันอะ วิ่งไล่เพื่อนว่ะ มันไม่ดูด มันไม่เอาขั้นสาม มันจะเอาขั้นสามหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนสู้เขานะเพื่อน นายเป็นตัวรอดที่แบบว่า สุดจัดอยู่แล้ว นายต้อง แปลงร่างย่า <laughs> ท่านผู้ชมกันแบบว่า ไอ้นี่มันเป็นอะไรวะก็คือผมก็ เล่นแนวปัญญาอ่อนนะครับผม เฮ้ยมันอยู่บนหัวว่ะ เฮ้ยขั้นสามว่ะ โอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้โหไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากเข้าใกล้ มึงตื่นไกลจังวะ ออร่าแผ่ สถานฟ้าแล้วไง เฮ้ยมันเอาว่ะ มันเอาว่ะ เราเห็น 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 เราช่วยเพื่อน เฮ้ย ทุกคน หนีก่อนหนีก่อนเฮ้ย เฮ้ยมันฆ่าเราเลยเหรอโอ้โห มันโหดอะไรขนาดนี้โอ้มันฆ่าเรา มันฆ่าเรา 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 เออ ตาย กูไม่น่ามาเลย โอ้โห ไม่น่ามาเลยจริงๆ โอ้ไปตอนเกมที่สองท่านผู้ชม แม่ โอ้คือแบบ <laughs> คือแบบโอ้คือแบบว่าจะแบบ โอเคเราจะตัดไปที่เกมบาร์กันเลยนะฮะ โอเคมาละ โอ้ยังแบบว่ายังเจ็บใจครั้งที่แล้วยังไม่หายเลยตามที่แล้วโอ้โห คือแบบ กะเข้าไปช่วยคือแบบกะเข้าไปช่วย แต่ดันโดนจิ้มตาย อะไรอะ อยู่แถวนี้เหรอ ฮึบมากันเลย ไอตัวด็อกเตอร์ ไอด็อกเตอร์ โอเคครับทุกคน เราเจอบอทนะฮะ เราเจอบอท มันคือบอท โอเคเราจะแบบ สันทยายในเมื่อเราเจอบอทแล้วนะฮะเราจะสันทยายในตาที่แล้วกันนะฮะคือแปลว่ามันเป็นอะไรที่เจ็บใจมากเลยครับท่านผู้ชมคือแบบว่าเราเนี่ยกำลังจะไปช่วยนะฮะคือแบบเรากำลังจะไปช่วยเฮ้ยย่อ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  เฮ้ยมันเก็บสแต็กหรือเปล่าวะ คือแบบตายที่แล้ว ไม่น่าเลยตายโอ้โห <laughs> นึกทีไรก็ขำตัวเองทุกทีเลยทุกคน โอเคเรารีบปั่นรีบออกเถอะ รีบปั่นรีบออก ในเมื่อฆาตกรเขา friendly ขนาดนี้ friendly โอ้โหโดนกันหมดทุกคน แล้วเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนอะเนี่ย ประเด็นคือหาไม่เจอไงอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ รีบดีกว่ารีบกว่า รีบปั่นออก รีบปั่นออกรีบปั่นออก คือแบบมันใช้ perk อะไรอ่ะท่านผู้ชม ถ้ารู้ก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้นะฮะ ใช้ perk อะไรไม่รู้โอ้โหสายไฟพันกันลงระยงระยางเลย ไทยไฟ รีบปั่นรีบออก นะเพื่อนรีบปั่นรีบออกนะเพื่อน โอ้ดูเพื่อนเรา friendly เกิน ถ้าแบบว่าเราไปอยู่ใกล้ๆมันอะไรเงี้ยมันแบบว่ามันหลอกล่อเราอะไรเงี้ยใช่ปะล่ะคือแบบว่าถ้าเกิดมันแบบว่ามี perk The One ขึ้นมานะฮะ ก็คือตายกันทั้งหมดเลยนะครับผม มัวแต่ไปเล่นไง โอเค โอเค เริ่มจะคุมสติไม่ค่อยอยู่สติยังไม่เลือนลางแต่โดนช็อตแบบนี้ก็ใกล้จะหลุดแล้วนะฮะ ก็ใกล้จะหลุดอยู่ เป็นอะไรที่ มากมายเทีเดียวเชียว ปั่นไปโอ้โหเพื่อนก็ไปล่อนะ ไปล่อเอ้ยอะไรวะนะ อะไรวะสัญลักษณ์อะไรวะ โอ้โห แมงมุม มันมี perk อย่างนี้ด้วยเหรอวะ ฮะ ฆาตกร ฆาตกร The Doctor เฮ้ยมันมีเชิงว่ะ มันมีเชิง มันมีเชิง ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่หลอกให้ตายใจแล้วก็เก็บเรียบอย่างนี้ไม่เอานะ หลอกให้ตาใจแล้วเก็บเรียบอ่ะ โอ้โห โอเคเราต้องสงบสติอารมณ์แล้วโอ้โหสติเราอึ๊บ สติเราแบบ เหมือนจะหลุดออกจากหัว เหมือนสติเราจะหลุดออกจากหัวโอเค เฮ้ยเร็วๆดิวะเร็วๆดิวะเฮ้ย เร็วๆเฮ้ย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 โอเค รีบปั่นรีบเสร็จ โอ้โหคือแบบ ตานี้มันอะไรกันวะเนี่ย ติงตีดิ้งติงติงติงซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟได้1,500 แต้ม แล้วเราจะหา เออ สมัยก่อนอะ เมื่อก่อนอะเอาจริงคือแบบหลุมอะนะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดปั่นได้สองเครื่องแล้วใช่ไหมแล้วเหลือคนสองคนสุดท้ายอะ ก็คือ มันหลุมจะเปิดหลุมมันจะขึ้นมาให้เห็นแต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นนะ คือแบบต้องรอให้คนตายก่อนนะถึงจะเห็นหลุม ไม่งั้นมันโกงไป ผมคิดว่านะ โอ้เครื่องนี้เครื่องโดนปั่น ปั่นอีกสองเครื่องจะเป็นไรไป ไป ว่าไงเพื่อน นี่คือน้องอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร ปกติไม่ค่อยจำตัวละครในชื่ออยู่แล้วฮะ เฮ้ยเครื่องนี้เครื่องนี้ Come on come on come on come on มา ปั่นปั่นปั่น ปั่นเลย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  วันนี้ฆาตกรครั้งที่สองแบบ friendly จัด ความน่ากลัวพึงพยอง พึงพยองพึงอะไรล่ะ <coughs> อือหือ อึ๊บพึบโอ้โห จะมาแบบนี้ไม่ได้ จะมาแบบนี้ไม่ได้ ไอ้ฆาตกรฮุกเว โอ้โหเราต้องอันนี้ละ เราต้องกล่อมประสาท ประสาทเราแบบจะหลุดลอย เราโดนกระแสไฟฟ้ามากเกินไป จะทำให้เราแบบช็อกตายครับที่ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยคือแบบจะหลอนนะครับผม โอเค ปั่นต่อ ปั่นต่อปั่นไม่มีจุดหมายทำไม ตาที่สองมันนานจังวะตาแรกเรานี่แบบ เข้าไปช่วยแบบว่า ไปเพื่อ โอ้โหอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วไม่ให้กูเสร็จเลยโอ้โหอะไรวะ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วอะ เฮ้ยกระโดดได้ปะเนี่ยกระโดดได้ปะ กระโดดได้ปะกระโดดได้ปะเฮ้ยกระโดดไม่ได้ว่ะ เออกระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้ อือหือ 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 โอเค เสร็จแล้ว เอาละครับท่านผู้ชม ถึงเวลาที่เราจะต้องออกจากที่นี่กันแล้ว โอ้เฮ้อ ถึงเวลาที่เราจะต้องออกจากที่นี่ เราจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว เราต้องออกจากที่นี่ The White Fan Liu แฟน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 ลิว ชาติ เอาชาติ ว่าไงว่าไงโอเค ออกเลยออกเลยออกเลยออกแบบไม่มีวันกลับนะครับโอเค ตาที่สองแบบง่ายๆนะครับฆาตกรแบบ friendly แบบ bot ๆนะครับผม <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับผมผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้มันดีที่สุดนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้สนุกสนานกับความปัญญาอ่อนของผม ก็ <laughs> ไม่ได้บอก <laughs> ตัวเองปัญญาอ่อน คือแบบการเล่นของผมมันอาจจะปัญญาอ่อนไปหน่อยนะครับผมแต่ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบก็กดไลค์ได้นะฮะ เราก็จะเป็น ดีแม็กกันนะครับผมก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้นะครับถ้ามีอะไรโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ